สวัสดีค่ะเด็กๆ ศิลปะของเราในวันนี้นะคะ เด็กๆ หยิบใบงานนี้ขึ้นมาเลย วันนี้คุณครูป่านได้สอนในเรื่องอะไรนะ การเจริญเติบโตของต้นข้าวใช่ไหมคะ เริ่มจากต้นกล้าเนาะ แล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆ ทีนี้อุปกรณ์มีใบนี้ ใบงานนี้นะคะ เขียนว่าใบงานที่2 แล้วก็มี ดินสอกรรไกร แล้วก็ อาจจะมียางลบด้วยนะคะสำหรับเด็กบางคนเนาะ เอาไว้เขียนผิดแล้วเราก็จะได้ลบทัน แล้วก็มีกาวของเรานั่นเอง เหมือนเดิมเลยคุณครูก็ยังใช้ไม้ไอติมในการทากาวอยู่เหมือนเดิมนะคะ และเด็กมาดูนี่ค่ะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเขียนตัวเลขใต้ช่องว่าง และตัดภาพด้านขวานำมาแปะลงในช่องค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าเรามีช่องว่างกี่ช่องเอ่ย เรามาลองนับกันดีกว่า 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 ช่องก็มีการเจริญเติบโตของต้นข้าวทั้งหมด 5 การเจริญเติบโตใช่ไหมคะ 5 ช่วง ทีนี้เราก็มาหยิบดินสอเขียนตัวเลขกันดีกว่า ว่าเราจะเรียง 1-5 แบบไหน ก็คือเรียงจากซ้ายไปขวาใช่ไหมคะ เราต้องเขียนตัวเลขกำกับด้วยค่ะ เราจะได้แปะรูปถูกเขียนเรือเลข1เขียนยังไงนะ เขียนอย่างนี้หรือเปล่านะ หัวเฉียงๆแล้วลากลงมา ต่อไปก็คือเลข 2 1 แล้วก็ 2 ใช่ไหมคะ ก็คือโค้งลากลงมาเฉียงๆแล้วก็ไปทางขวา ขีดเส้นทางขวา ต่อไปเลข 1 2 แล้วก็เลขอะไรต่อคะ เลข 3 เลข 3 นี่ก็เขียนง่ายเหมือนกันใช่ไหมโอ้ตัวเลขนี่เขียนง่ายมากๆเลย โค้ง2รอบ ต่อไปนั่นคือเลข 4 เลข 4นั่นก็คือเหมือนเรือใบเลย เราก็ลากเฉียงลงมาก่อน ขีดปุ๊บ แล้วก็ลากลงมา ต่อไปเลข 5 คุณครูบอกว่ามันคล้ายๆเลยนะ คล้ายๆตะขอใช่ไหม เราก็ลากเส้นตรงลงมากึบ แล้วเราก็โค้ง แล้วก็ขีดเส้นตรง เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเตรียมกรรไกรค่ะ แล้วก็ตัดกระดาษในส่วนนี้ออกไปก่อนเนาะ เพื่อที่เด็กๆเนี่ยจะได้จับกันง่ายๆ ตัดกระดาษตามเส้นรอยปะเลย เด็กๆต้องใช้กล้ามเนื้อมือบ่อยๆนะ ตัดกระดาษบ่อยๆ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้เด็กตัดอีก 5 ช่องเลย เด็กๆเห็นในนี้ไหมคะ คุณครูจะให้เด็กตัดให้เป็นช่องเล็กๆตามเส้นรอยปะเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆตัดเสร็จแล้วเนี่ย เรามาเจอกันใหม่นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเด็กๆตัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ทีนี้เรามาลองเรียงลำดับก่อนดีกว่า เพื่อให้ง่ายต่อการแปะ เด็กคะ เด็กๆจำที่คุณครูปานสอนได้ไหมคะว่า เริ่มต้นเนี่ย ก่อนที่เขาจะเป็นเม็ดข้าวเนี่ยเขา มาจากต้นอะไรก่อน ต้นกล้าใช่ไหมคะ ต้นกล้ามีลักษณะเป็นอย่างไรคะ เป็นต้นเล็กๆใช่ไหม ต้นเล็กๆมีใบอยู่ไม่กี่ใบนั่นคือรูปไหนเอ่ย รูปนี้นั่นเองค่ะเด็กๆเราก็ลองวางก่อน ลองวางไว้ข้างบนก่อน ต่อไป เมื่อเป็นต้นกล้าแล้วต้นไหนคะที่เขาเนี่ยจะโตขึ้นต่อจากต้นกล้าจากต้นเล็กๆก็เริ่มสูงขึ้นใช่ไหมคะ ก็เริ่มมีใบมากขึ้นแล้ว แต่ว่ายังมีไม่มากใช่ไหม นั่นคือภาพไหนคะ ภาพนี้นั่นเองเด็กๆลองวางก่อนเนาะ ต่อไป เมื่อเขาโตแล้วเนี่ย ก็จะต้องมีใบเพิ่มขึ้น แล้วเขาต้องเป็นอะไรอีกคะ สูงขึ้นใช่ไหม ภาพไหนเนี่ยเหลือต้อง3ภาพ ภาพนี้หรือเปล่านะ ไม่น่าใช่เนาะ เขาดูโตเกินไปใช่ไหม นั่นก็คืออันนี้นั่นเองนะคะเด็กๆ ตึ๊บ ต่อไป เมื่อต้นเขาโตเต็มวัย เริ่มจะเต็มวัยแล้ว เขาจะเริ่มมี เมล็ดหรือเม็ดข้าวใช่ไหมคะ อันไหนนะ มันมี2อันสีเขียวหรือสีเหลืองที่มาก่อน นั่นก็คือสีเขียวนั่นเอง แล้วพอระยะเวลาผ่านไปเนี่ย เขาก็จะกลายเป็นสีเหลืองทองสวยงามแบบนี้เลยนะคะ หรือที่เราเรียกว่ารวงข้าวสีทองนั่นเอง เมื่อเราเรียงได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็เปิดกาวเลย ใช้กาวในการติดเลยค่ะ ถ้าเด็กๆคิดว่าเด็กๆเรียนถูกแล้วนะ เอ๊ะ แต่คุณครูว่าคุณครูเรียนถูกนะคะ โอ้เหมือนคุณครูจะทาเยอะเกินไปเลย มันต้อง ช้ำอีกแน่ๆเลยกระดาษ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวคุณครูจะทาให้มัน ไม่เยอะเกินไปนะคะ ปึ๊บ โอเค มันก็ติดได้เหมือนกัน แล้วก็เอามือกดๆเขาหน่อย แล้วก็ใช้กาวทา โอ้ครูว่ามันยากเนาะตรงนี้ เราทาตรงนี้ดีกว่า เราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลย ตึ๊บ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะเด็กๆเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูจะดูว่าเด็กๆน่ะ แปะเรียงลำดับถูกหรือเปล่า และก็มีการเขียนตัวเลขน่ะเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ